ฝันเห็นสัตว์เลี้ยง มีคนนำสัตว์เลี้ยงมาให้ หรือโอบกอดสัตว์เลี้ยงไว้ในอ้อมแขน คุณจะต้องมีเหตุให้เสียเงินเสียทอง หรือมีเรื่องเดือดเนื้อร้อนใจจากคนในบ้าน คุณจะถูกคนชั้นสูงรังแก เร็วๆนี้คุณมีดวงที่จะต้องเดินทางไกล มีเหตุวิกฤตเกิดขึ้นเล็กน้อย ทำให้กิจวัตรประจำวันไม่ราบรื่น ความรัก คนที่คุณแอบชอบ มักมีคนมารุมล้อมมากมาย คราวนี้ถึงเวลาที่คุณต้องแข่งขัน ช่วงชิงคะแนนได้แล้ว จะมีญาติผู้ใหญ่คอยเป็นแม่สื่อ ช่วยผลักดันให้คุณได้ลงเอยกับคนที่คุณชื่นชอบ ระวังคนรักของคุณจะเผลอใจไปปิ๊งกับคนอื่น ควรใส่ใจและดูแลคนรักให้ดี ดวงการเงินการงาน คนทำงานเกี่ยวกับการประมูลแข่งขัน จะสำเร็จได้นั้น ควรเข้าหาผู้ใหญ่ จะดีช่วยเสริมดวงให้คุณ จะต้องตัดสินใจอะไรบางอย่าง ทั้งที่เกี่ยวกับเรื่องการเงิน อาจมีคนเข้ามาเพื่อแสวงหาผลประโยชน์จากคุณ หากคิดจะเก็งกำไร หรือเล่นหุ้น จะไม่ได้ตามเป้าหมาย ควรรอเวลาสักนัดหลังวันเกิดของคุณ เลขเสี่ยงโชค 13 27 53 80 95 83 982 ขอขอบคุณที่รับชมจนจบ ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์ และกดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดชมคลิปถัดไปของช่องเราค่ะ